เกือบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาพบพ้อกับช่องบ่าวแหล่คำมณี ชะแนล อีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็มาเฮือนน้องแอเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ อ่ะไปติดตามชมกันเลยว่าเพิ่นจะเฮ็ดหยังพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เออไปหาเพิ่นแต่เช้าเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่ะไปติดตามชมกันเลย นี่ไปเฮือนน้องแอพ่อแม่พี่น้องเนาะ โน่นเสียงมาเฮาเชียวๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไปเฮือนน้องแอพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เฮือนน้องเอหรือบ้านน้องเอเองพ่อแม่พี่น้องเนาะ นี่นะพ่อแม่พี่น้องเนาะเราก็ไปเบิ่ง วิถีชีวิตของเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพิ่นเฮ็ดหยัง โอ้เฮ็ดหยังกันน่ะ
พากันนั่งพักค่ะผูกแขน
นั่งอยู่
โอ้สิผูกแขนบ่นี่
บ่ผูกแขนแบ่งมา
ผูกกันบ้างน้อยนี่ได้
โอ้ เออเพิ่นทักพายผูกแขนผูกให้ผู้น้อยๆนี่
นะ
แม่น
เออ ผูกแขนให้หยัง
ผูกคือชื่อ
ผูกแขนนิดนึง
เพิ่นอยากได้
นี่ได้
ผูก
นะ
ไผ่
ซื่อ
อยากผูก
เพิ่นอยากได้ไผ่
ๆโอ
อยากได้ผายผูกแขนแล้วก็เฮ็ดให้
้ยได้ไฟผูกแขนแล้วเลยผูก
ได้ไผ่งามพุ่นว่ะ
ได้ไฟงาม
แม่น
โอ้ยงามตอนมันยังใหม่นี่แหละ <laughs>
อ้าว
ลิ้นขี้ตมแล้วมันกับเปื้อนคือเก่า
แม่น
เออนี่ก็คือลูกชายเพิ่นพ่อแม่พี่น้องลูกชายน้องแอเพิ่น
มาปั้นข้าวนะ
อืม
ไม่กูถือสิบ่สาร
เออ
ถิ่ม
เพิ่นกินข้าวกินน้ำอยู่พ่อแม่พี่น้องเลย
ยาวนะ กินข้าวกับขนมไหมอ่ะแบ่ง
กินข้าวกับขนม
แม่นกับลูกชิ้นเพิ่นกะ
กินข้าวกับขนมกับลูกศิษย์
ฝนตกแล้วแล้วเนาะบ่มีบ่อนนั้นสิดังไฟอันนี้ดังในทางทางในเนี่ยเนาะ
แม่นนั่งอยู่ที่ไหน
เออ
เนื้อด่างเก่าในน่ะ
เออ
มันก็ชื่อมือแหละ
นี่ก็ฝนสิลงอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเงินเอานะ
ลงจะได้ก็ลงอีกแหละ
เปื้อนเหยียบที่ใดก็บ่ได้
เออ เออขี้
เดินนี่มันเคยบวม
ขี้งออยู่
นี่เอาว่า
เดี๋ยวพอจังว่ามา เอ่อมามาลินมื้อนี้มาถ่ายมื้อนี้ว่าบ่เห็นเพิ่นเพิ่นมาพี่เนาะ เออ
เอา
นี่ดาวมาพี่
เออ
เอามังหุงมา
เพิ่นเอาหุง
เอ
ย่าเอามังหุง
มาให้
อ
มีใส่ห่อข้าว
มาให้เพิ่น
เออสิกะเกียมใส่บุญห่อข้าว
เด้ แม่น
เออ อ่าเพิ่นก็ถือว่าผู้หนึ่งอีกเด้อพ่อแม่พี่น้องถือว่าใจศรัทธาในพระพุทธศาสนาเนาะ
โดย
เพิ่นก็ลงไปทำบุญทำทานอยู่วัดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เฮ็ดลูกใหม่เฮ็ด
ลงไปใส่บาตรนั่นแหละว่าซั่นซะ
ไม่เฮ็ดมาถึกไม่เข้าฮะถึกไอ้สาว
ลงมาใส่บาตรลง ทำบุญ
ไม่แดงไม่ใช่ไพ่นะ
เพิ่นก็ได้ถือว่าทั้งผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นก็หลายคนเนาะมา
โอ้ย
เมื่อวานนี้เขาก็มาอยู่วันนี้ก็ได้
บ่เมื่อวานนี่บ่มี
มา บ่มีเนาะ
แม่น
มีแต่มื้อซืนเนาะเพิ่นมาเนาะ
แต่มาชื่อนั่นมา
แม่น
ทางน้ำสางเพื่อนเพิ่นนี่เด้
เออ
ทางน้ำสางเงินสาง
คือว่าแหละ
ตัดออก
หลายคนอยู่มาอันนั้นก็
อ้านางก็โตแตกโตแตนนี่ก็ได้โอ้ย
ยินดีนำ <laughs>
นี่ได้ ตัดเงื่อนมันนี่ได้
นี่ก็คือเฮือนน้องเอพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เอาผ้าตัดไปนี่
สิงอแต่เนี่ยเดียวมันอยากมืดเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
แม่นมืดพ้น
มันมืดพ้นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพุ่น มันมืดพ้น
ทางเฮา
เพิ่นก็ห้างห้ากาเกียนใส่
เบิ่งเอาใส่
ทำบุญแล้วลงพ่อแม่พี่น้องเอ้ยลงไปทำบุญ
เป็นยังหมด
เอออยู่วัด
นั่นมันโตอ่ะ
เนาะเพิ่นก็ได้เฮ็ดต้นเฮ็ดนั่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย <coughs> ตามประเพณีบ้านเฮาเคยเคยสร้างนั่นล่ะ ไปถามน้องลอยน้องพลอยว่าโอ้ยอีแม่เราไปเสียประกันภัยว่ะ
ท่านได้ไป
ว่าท่านไป
เออ
มา
ยังเบิดทุกคน
มาชวนป้า
เออ เอา
บ่ทันไป
มาชวนป้าเลยว่าเอามาหุงมาให้เพิ่นเลยว่า
ยังบ่ทันไปแต่เช้าดอกเพิ่นน่ะ
อืม
ชวนป้าว่าป้าไปเสียเงินประกันภัยกินทานว่ะ
ยังบ่ทันไปดอกบ่อนเพิ่นตายพุ
เออ
ป้าพังมันก่อนสวยจังหน่อย
ฝนก็ตกเนาะ
คนก็ตก
ถือว่า
เพื่อนเราอยู่
อ่าแม่น้องลอยน้องพลอยเพิ่นเดี๋ยวนี้ก็ หน้าตากำลังงามเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เออ
เออ
สงสัยสงสัยจะมีอัน
ท่าเลย
หนุ่มๆมาจีบเลยบ่จักแล้วนี่นะเออ
ยังยังบ่มี
ยัง
มีแล้ว
มีล่ะ
อยากมีอยู่ห่างยังบ่มี
เออมี เออจักว่าได้อีกสับสนพ่อแม่พี่น้องมีอยู่แต่บ่มีนี่ โอ
อ้าวยังยัง้บ่มีผู้มาจีบเนาะ
เออ
ยังบ่มีอยู่
อยากมีอยู่สิดอก
อยากมีอยู่อ่ะยังมีผู้มาจีบเราอ่ะ
มีผู้มาโทรลมเนาะเออ
อืม
แม่น
ว่าซั่นซะ มีผู้มาร่วมทางโลกออนไลน์พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ยังบ่มี
แม่นเลย
เออเพิ่น
ผู้
ยังบ่ทันได้ยังบ่ทันมี
เริ่มแล้วบ่เกินปีนี้ปีหน้าเพิ่นก็สิได้ พ่อให้อันนั้นสาวแพทย์น้อยทั้งสองแล้วบัดนี้พ่อแม่พี่น้อง
เพิ่นก็ได้เห็นหน้าแล้วบ่
เออคันได้แฮง
เออ
โอ้ย
เฮ็ด
ดีเลย
ทำได้ก็ดีแล้วเนาะ
ให้ได้หน้าแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
อืม
ยันมาได้นี่แหละ
เออ อันเลิฟเก่าก็บ่ได้โทรมาบ่เลิฟเก่าก็
มาได้ เออมาก็โทรก็โทรลูกเพิ่นละว่า
มาก็โทรนำลูกแล้ว
เออ
โทรมาหาลูกเพิ่นโทรมาคุมื้อดอก
บ่ได้ปากได้เว้านำดอก
เออเออ
ลูกเพิ่นก็
เออ
เว้านำลูก
โทรแต่ปากน้ำลูก
เป็นนั่นแหละ
เราพุ่นแหละ
เพิ่นพุ่นแหละ
แม่นๆๆอันนี้ก็เยาะแยะแบบว่า บันเทิงพ่อแม่พี่น้องเอ้ย <laughs> คือว่าแล้วคือข้าพเจ้าเว้าไปนั่นเนาะแล้วก็ หลังจากนั้นมานี่ก็ ถือว่าหน้าตาหรือว่าร่างกายแล้วก็ <coughs> เปลี่ยนไปหลายแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แม่น
เออแม่นเลย เริ่มแล้วเริ่มสดใสแล้วว่าซั่นซะ เออจักหน่อยนี่ห่วย
ลืมลืมคนเล่าเพิ่นได้จังได๋กัน
สิ แม่นเลยลืมแล้วเว้ยเนาะจัก
ลืมเด้ออันนั้นน่ะ
จิเนาะสาวนั้นมาแต่ไสผมว่าเบิ่งคักแล้วโอ้ยเบิ่งเข้ามาเบิ่งใกล้ๆเด้อว่าโอ้ อันน่ะสาวเพชรน้อยเด้อนี่เออน่ะแม่ของน้องมันเพชรน้อยเด้อผู้ไหวเด้อนี่เนาะ
ลืมเพิ่นแม่น้องเพิ่นน้อยเพิ่นติ
เออแม่น มานี่รีวิวว่าเออมาถ่ายอันน้องเพชรน้อยแล้วมันก็นี่ก็ได้ เออมาถ่ายเพิ่นว่าเห็นดีนะเพิ่นว่าเพิ่นได้อันสร้างได้นั่นมีผู้ใหญ่ใจดีช่วยเหลือ
แม่น
เพิ่นได้แล้วได้สร้างได้นั่นนะ ข้าพเจ้าก็ผิดพลาดได้บางหนึ่งนี่ ไปถ่ายอยู่นั่นหันผิดพลาด อ้าเขาจะโทรมาทางกลางคืนเลยว่ะ บ่น่าเชื่อเลยว่ะ ผิดพลาดทางด้านเทคนิคแบบว่าเอาบัญชีให้เขาบ่ถูกพ่อแม่พี่น้อง
ได้ก็ยังอันไพ่มันยังได้
นั่นน่ะ เออ
แม่นเลย
หยุ่มเอาแล้ว
ยังใดกับไผเนาะ
หยุ่มมาแล้วสิก่อน
แมน
ถ้าเป็นไปได้ก็ห้วยถ้ามีแฮงถึงมีผู้สงสารแท้ก็ได้เฮือนพุ่นแหล้วเนาะ
คือเฮา เฮายังหยุ่มเอาตะกี้
อืม
<laughs> อยู่นะ
หายังหนุ่มเอาหากระใส่เอา
แต่เฮือนก็ว่าอยู่ฝนตกมันยังบวมยังคือว่ายังสิล่มไปเฮือนกะ
แม่น เออ เออ
โอ้ย
แม่นแม่นแม่น โอ้เป็นหทักมันไผบ่แขนอันก็ได้
ตกมันบวม
<laughs> บ่เป็น
อ๋องามๆนี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
บ่เป็นเลยเฮ็ดไป
นี่
เป็นเลยล่ะจ้าเขาทักบ่เป็นเหรอ
นี่ เออ เออ
ทักบ่ได้ เท่าซื่อ
ถือว่า คันว่าอยู่นำวัดนี่มันว่าทักแล้วล่ะนี่บูชาคนละ
เท่าทักบ่เป็น
สี่ห้าพัน ได้เฉยเด้อ <laughs> แม่เป็นประโยชน์เห็นก็ทักอยู่ได้นะ
ได้เฉยแล้ว
พี่น้องเอ้ยเพิ่น
หากยังอันเฮ็ดบ่เป็นนั่นเขาเฮ็ดคือสิเก็บมัน
เออลาย
ยังยังบ่ได้เรียนตัวน่ะยังบ่ได้เรียนทักลองเบิ่ง เขาเฮ็ดมันเป็นคือขี้เข็บ จักเอาผายจักเข็ดสามเข็ด
จัก
มาสิตัดให้นี่
ไปไปหาแถวตั้นไป
ชนมันน่ะได้
ตัดเงินมันออก
มาเบิ่งลูกค้านี่
มาตัดมันก็เงื้อๆ
ตัดแขนเบิ่ง
ข้าวยาวขึ้นหนึ่งอยู่แล้ว
เอ้า
ลูกเพิ่นก็ลูกชายเดียวพ่อพี่น้องเอ้ย
อืมไม่ได้เห็นจับงอใช่เพิ่นแท้
เด็ดชมงอเส
ลูกชายเดียว
แม่ละหาบกอยบ่ได้หาบช่าง หาบกอยบ่หาบฉันหนักแท้
เออ
แม่นบ่ฮะ
คือสิกอยใช่เบิ่งนี่
โก้ย
กอยได้เบิ่ง
ไผอ่ะ
ถ้าเป๊ะ
เอาโกย
พูน
คือเป็นลูกหลอก
ได้เห็นเลยโอ้เห็ดเป็นเลยก็
แม่นบ่
แล้ว
ห้าโกยเนี่ยโกยบ่ทันปัด
อืม
ว่าติ
เอาเฮาว่าก้อยเฮาว่า
มาว่าไว้ทั้ง
ซื้อหนึ่งกินแหน่จ้ะ
ข้าวบ่ได้ก้อย
เน้นเลยถามมึงเล่าเลยแหละสุบเชื่อกูนะ โก้ยโอ้ย
หาบยังน่ะ
อ่ะเนี่ยท้องยังเนี่ยท้อง
เข้าบ่เลยกอย ฮะ
ครับ
เออ
นึกว่ากอยที่เรากินนะนะ
ว่ากอยสิซื้อกินพุ่นว่ะจะปัด
เอาแล้ว
เข้าเรา
เงินสาวนั้นอยู่อยู่นี่เนาะสาวหยังเกาะน่ะ
โอ้สเต็ม
บ่ได้เฮ็ดกอยเรา
สาวเต็ม
แม่น เพิ่นมานอนเฮือนหลังนี้เด้เดี๋ยวนี้
เออเพิ่นมา
นี่กระปูนี่แหลม
เพิ่นนอนเฮือนหลังนั้นเกรงใจเขาเพิ่นอ่ะ
เออแม่นแม่นแม่น
บ่ตก
มันถ่ายคลิปมันก็บ่อยากเข้าปานใดเนาะ
บ่ได้ตามนะพระตาม
แม่น
แม่นน่ะเพิ่นว่าเฮานอนแบบนี้แหละเพิ่นนะ
เพิ่นนอนเฮือนหลังนั้นโลดเกรงใจแม่เกรงใจอันนั้นเด้เพิ่นว่า
แม่น เวลาเราไปถ่ายไปทางแล้วหมู่ยัน
แม่น
หมู่อิจฉาไปทางนี้นั่นนะ
โดย
มีผู้มาแบบช่วยเหลือสนับสนุน แม่นและเอ็นดีนำลาวแล้ว
ตกแน่ๆมาอีกแล้วคน
มานอนอันเป็นหมู่เขาว่าเชื่อเดียวเขาว่าเชื่อมื้อมื้อขึ้นรถแล้วนี่เพิ่นว่า
ขึ้นมาอ่ะ
อ๋อสิไปทำงาน
บ่เพิ่นขึ้นรถมาอยู่เฮือนเลยเด้บัดนี้เพิ่น
อ๋อเขาไปทำงานเขาขึ้นมาอ่ะ
โอ
สิมาปัวอยู่ที่บ้าน
เขาสัตว์
้เฮือนอันหลังนี้บ่
อือ
แม่นเฮือนนั่นเพิ่นเอาลูกไปสวยๆนั่นแหละ
เออ โอ้
เขาสัตว์เนี่ย
เฮือนหลังนี้เนาะ
ขึ้นแล้วล่ะขึ้นเรือนล่ะ
โอ้ยเนาะก็ ขึ้นแล้วแล้วเนาะอันนี้เนาะ
ขางัวตัวหนึ่ง
ขึ้นแล้วแล้วว่ามาขึ้นอีกบัดนี้
อ๋อ
ขึ้นได้แล้วมามันจะขึ้นอีกได้
เออ อ้าวขึ้นมันก็ขึ้น
มาก็ขึ้นใหม่อีก
ต้องหวดขึ้นนะ เอาเอาอยู่
ขึ้นแบบใดเนาะ
อันนั้นกับแม่เนาะอันนั้นกับพ่อแม่อันนี้กับลูก
อ๋อลูก
นั่นพ่อแม่ขึ้นให้ท่า
อ๋อ
เออหนึ่งกับเขามาเขา
ขึ้นเอานั่นแหละขึ้นขึ้นเอามือบัดนี้แหละที่มันมานอนแท้บัดนี้เนาะ
แม่นอันนี้ขึ้นแล้วก็มานอนแท้บัดนี้ผูก
ขึ้นมานอนอีกแล้วก็
เดี๋ยวนอน
แขน
ขึ้นอีก
ก็มานอน
แล้วบัด
บาทนี่
มาขึ้นก็ขึ้นได้อยู่ปีนี้
แขนแล้วผูกแขนพระเขาแล้วบัดนี้
แต่มาตามธรรมเนียมมันนี่ขึ้นได้อยู่ปีนี้นะ
ถ้าง้ออีกนะไปจักแล้ว
แม่น
เออแต่ปีหน้านี่มันขึ้นบ่ได้ได้ปีหน้าเด้
พ่อแม่เขามีเงินซื้อ
ขึ้นบ่ได้ปีหน้า
เออ
รถไทยก็ซื้อไว้แล้วเบิดแล้ววะ
ก็สิมาอยู่ก็มาอยู่แล้วแหละปีนี้
มาอยู่ปีนี้เพิ่นว่า
อืม
เพิ่นสิมาปัวอยู่ที่บ้านนี่แหละเพิ่นว่า
ซื้ออยู่เพื่อนแม่แล้วพวก
เออแม่นนะ
ให้เพิ่นเป็นช่างดอก
รถถกรถไทยได้เบิดเลย
เออฝนตกใส่ก็ลายแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ลอยเป็นแข้ง
เออ ลายมาแล้วฝนตกหำ
เออฝนตกเฮ้ย
เออ
ฝนตกน่ะว่าอยู่บ่ตกบ่
ฝนตกแง่ๆอยู่
อืม
แล้วบ่ว่าบ่ฝน
เอ้ย
โอ้ฮอดมือมันแล้วเนาะอะไรเช้านี้นี่อยู่ไสอันนี้
เช้านี่แหละลูกสาวข้ามโค้งอันนี้
โอ
<laughs> อยู่ห้น้านี่
อยู่หน้าเนาะเขาก็บ่ไปสัมภาษณ์เพิ่น บ่ได้ถ่ายเพิ่น
โอ้ลูกสาวเรามีแต่ลูกสาวเด้
มีแต่ลูกสาวติ
แมน
เออ
ย่าไปเลยเอาผู้เพื่อนอ่า มัน
ผู้อยู่ไหน
ผู้เพื่อนไผ
เพื่อนอาเบิ้นนะ
เพื่อนอีวน
เออเออ
เออไปเอากับไปเอาเลย
มึงก็คือบ่ถือมาให้
มึงก็บ่ถือมาให้ย่านะ
เอาเพื่อนเพื่อนบอกให้อันบอก
เออ เออเพิ่นเป็นผู้สาวเพิ่นบ่อยากถือเพิ่นยันว่าเขาว่าเพิ่นเคี้ยวหมากเด้จ้ะ
นั่งพักค่ะโอเค
นั่งอยู่
โอ้สิผูกแขนบ่นี่
บ่ผูกไข่แบ้งมา
ผูกกันบ้างน้อยนี่ได้
โอ้ เออเพิ่นทักพายผูกแขนผูกให้ผู้น้อยๆนี่
นะ
แมน
อืม ผูกแขนให้หยัง
ผูกคือชื่อ
ผูกแขนนี่ซื่อ
เพิ่นอยาก
นี่แหละ
ผูก
ได้ผ่าย
นี่แหละ
ซื่อ
อยากผูก
เพิ่นอยากได้ผ่าย
อยากได้ผายผูกแขนแล้วก็เฮ็
ๆโอ้ย
เพิ่
ดให้
ได้ไฟผูกแขนแล้วเลยผูก
นอยากได้ผ่ายงามเพิ่นว่า
ได้ไฟงาม
แม่น
โอ้ยงามตอนมันยังใหม่นี่แหละ เออ
อ้าว
ลิ้นขี้ตมแล้วมันกับเปื้อนคือเก่า
แม่น
เออนี่ก็คือลูกชายเพิ่นพ่อแม่พี่น้องลูกชายน้องแอเพิ่น
มาปั้นข้าวนะ
อืม
ไม่กูถือสิบ่สาร
เออก็ยาก
มันกินข้าวกินน้ำอยู่พ่อแม่พี่น้องเลย
กินข้าวกับขนมให้อาแบ่ง
กินข้าวกับขนม
แม่นกับลูกศิษย์เพิ่นกะ
กินข้าวกับขนมกับลูกศิษย์
ฝนตกแล้วแล้วเนาะบ่มีบ่อนนั้นสิดังไฟอันนี้ดังได้ทั้งทั้งในเลยเนาะ
แม่นดังอยู่ที่ไหน
เออ
เนาะดังเก่าในน่ะ
เออ
อันก็ชื่อหมดแหละ
นี่ก็ฝนสิลงอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมือนั่นน่ะ
ลงจะได้ก็ลงอีกแหละ
เพื่อนเหยียบที่ใดก็บ่ได้
เออ เออขี้
เดินนี่มันเคยบวม
ขี้งออยู่
นี่เอาว่า
เดี๋ยวพอจังว่ามา เอ่อมามาลินมื้อนี้มาถ่ายมื้อนี้ว่าบ่เห็นเพิ่นเพิ่นมาพี่เนาะ เออ
เอา
นี่ดาวมาพี่
เอามังหุงมา
เพิ่นเอาหุง
เอ
ย่าเอามังหุง
มาให้
อ
มีใส่ห่อข้าว
มาให้เพิ่น
เออสิกะเกียมใส่บุญห่อข้าว
เด้ แม่น
เออ อ่าเพิ่นก็ถือว่าผู้หนึ่งอีกเด้อพ่อแม่พี่น้องถือว่าใจศรัทธาในพระพุทธศาสนาเนาะ
โดย
เพิ่นก็ลงไปทำบุญทำทานอยู่วัดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เฮ็ดลูกใหม่เฮ็ด
แม่น
ลงไปใส่บาตรนั่นแหละว่าซั่นซะ
ไม่เฮ็ดมาถึกไม่เท่าฮะถึกไอ้สาว
ลงมาใส่บาตรลง ทำบุญ
ไม่แดงไม่ใช่ไพ่นะ
เพิ่นก็ได้ถือว่าทั้งผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นก็หลายคนเนาะมา
โอ้ย
เมื่อวานนี้เขาก็มาอยู่วันนี้ก็ได้
บ่เมื่อวานนี่บ่มี
มา บ่มีเนาะ
แม่น
มีแต่มื้อซืนเนาะเพิ่นมาเนาะ
แต่มาชื่อนั่นมา
แม่น
ทางน้ำสางเพื่อนเพิ่นนี่เด้
เออ
ทางน้ำสางเงินสาง
คือว่าแหละ
ตัดออก
หลายคนอยู่มาอันนั้นก็
อ้านางก็ตกแต่งตกแต่งนี่ก็ได้โอ้ย
ยินดีนำ <laughs>
นี่ได้ ตัดเงินมันสิได้
นี่ก็คือเฮือนน้องเอพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เอาผ้าตัดไปมัน มันจะตาย
ขี้งอแต่เนี้ยเดียวมันอยากมืดเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
แม่นมืดพ้น
มันมืดพ้นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพุ่น มันมืดพ้น
เอา
เพิ่นก็ห้างห้ากาเกียมใส่
เบิ่งเอากันนี่
ทำบุญแล้วลงพ่อแม่พี่น้องลงไปทำบุญ
เป็นยังหมอ
เอออยู่วัด
นั่นโตอ่ะ
เนาะเพิ่นก็ได้เฮ็ดต้นเฮ็ดนั่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย <coughs> ตามประเพณีบ้านเฮาเคยเคยสร้างนั่นแหละ ไปถามน้องลอยน้องพลอยว่าโอ้ยอีแม่เราไปเสียประกันภัยว่ะ
ท่านได้ไป
เอาว่าท่านไป
มา
เออ
ยังเบิดทุกคน
มาชวนป้า
เออ เอา
บ่ท่านไป
มาชวนป้าเลยว่าเอามาหุงมาให้เพิ่นเลยว่า
ยังไม่ทันไปแต่เช้าดอกพุ่นน่ะ
อืม
ชวนป้าว่าป้าไปเสียเงินประกันภัยกินทานว่ะ
ยังบ่ท่านไปดอกบ่อนเพิ่นตายพุ
เออ
ป้าพังมันก่อนสวยจังหน่อย
ฝนก็ตกเนาะ
ฝนก็ตก
ถือว่า
เพื่อนเราอยู่
อ่าแม่น้องลอยน้องพลอยเพิ่นเดี๋ยวนี้ก็ หน้าตากำลังงามเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เออ
เออ
สงสัยสงสัยจะมีอัน
ท่าเลย
หนุ่มๆมาจีบเลยบ่จักแล้วนี่นะเออ
ยังยังบ่มี
ยังทันมีล่ะ
มีแล้ว
อยากมีอยู่ห่างยังบ่มี
เออมี เออ
อืม
จักว่าได้อีกสับสนพ่อแม่พี่น้องมีอยู่แต่บ่มีนี่ โอ
อ้าวยังยัง้บ่มีผู้มาจีบเนาะ
เออ
ยังบ่มีอยู่
อยากมีอยู่ใช่หรอก
อยากมีอยู่หันยังมีผู้มาจีบเรา
มีผู้มาโทรลมเนาะเออ
อืม
อ่ะแม่น
ว่าซั่นซะ มีผู้มาร่วมทางโลกออนไลน์พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ยังบ่มีอะ
แม่นเลย
เออเพิ่นเริ่มแล้วบ่เกินปีนี้ปีหน้าเพิ่นก็สิได้
ยังบ่ทันได้ยังบ่ทันมี
พ่อให้อันนั้นสาวแพทย์น้อยทั้งสองแล้วบัดนี้พ่อแม่พี่น้อง
เพิ่นก็ได้เห็นหน้าแล้วบ่
เออคันได้ยัง
เออ
โอ้ย
เฮ็ด
ดีเลย
ทำได้ก็ดีแล้วเนาะ
ให้ได้หน้าแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
อืม
ยันมาได้นี่แหละ
เออ อันเลิฟเก่าก็บ่ได้โทรมาบ่เลิฟเก่าวะ
มาได้ เออมาก็โทรก็โทรลูกเพิ่นละว่า
มาก็โทรนำลูกแล้ว
โทรมาหาลูกเพิ่นโทร
เออ
บ่ได้ปากได้เว้านำดอก
มาคุมื้อดอกลูกเพิ่นกะ
เออเออ เออ
เว้านำลูก
โทรแต่ปากน้ำลูก
เป็นจังได
เราพุ่นแหละ
เพิ่นพุ่นแหละ
แม่นๆๆอันนี้ก็เยาะแยแบบว่า บันเทิงพ่อแม่พี่น้องเอ้ย <laughs> คือว่าแล้วคือข้าพเจ้าเว้าไปหั้นแหล้วเนาะแล้วก็ หลังจากนั้นมานี่ก็ ถือว่าหน้าตาหรือว่าร่างกายแล้วก็ <coughs> เปลี่ยนไปหลายแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แม่น
เออแม่นเลย เริ่มแล้วเริ่มสดใสแล้วว่าซั่นซะ เออจักหน่อยนี่ห่วย
ดูดูคนลาวเพิ่นได้จังได๋กะ
สิ แม่นเลยลืมแล้วเว้ยเนาะจัก
ลืมแล้วอันนั้นแหละ
จักหน่อยว่าสาวนั้นมาแต่ไสผมว่าเบิ่งคักแล้วโอ้ยเบิ่งเข้ามาเบิ่งใกล้ๆเด้อว่าโอ้ อันน่ะสาวเพชรน้อยเด้อนี่เออน่ะแม่ของน้องอันเพชรน้อยเด้อผู้ไหวเด้อนี่เนาะ
ลืมเพิ่นแม่น้องเพิ่นน้อยเพิ่นติ
เออแม่น มานี่รีวิวว่าเออมาถ่ายอันน้องเพชรน้อยแล้วมันก็นี่ก็ได้ เออมาถ่ายเพิ่นว่าเห็นดีนะเพิ่นว่าเพิ่นได้อันสร้างได้นั่นมีผู้ใหญ่ใจดีว่าช่วยเหลือ
แม่น
เพิ่นได้แล้วได้สร้างได้นั่นนะ ข้าพเจ้าก็ผิดพลาดได้บางหนึ่งนี่ ไปถ่ายอยู่นั่นหันผิดพลาด อ้าเขาจะโทรมาทางกลางคืนเลยว่ะ บ่น่าเชื่อเลยว่ะ ผิดพลาดทางด้านเทคนิคแบบว่าเอาบัญชีให้เขาบ่ถูกพ่อแม่พี่น้อง
ได้ก็ยังอันไพ่มันยังได้
นั่นน่ะ เออ
แม่นเลย
หยุ่มเอาแล้ว
ยังใดกับไผเนาะ
หนุ่มมาแล้วสิก่อน
แมน
ถ้าเป็นไปได้ก็ห้วยถ้ามีแฮงถึงมีผู้สงสารแท้ก็ได้เฮือนไปแล้วเนาะ
คือเฮา เฮายังหนุ่มเอาตะกี้
อืม
เฮายังหนุ่มเอาหากระใส่
ดูนะ
แต่เฮือนก็
เอา
แม่น
ว่าอยู่ฝนตกมันยังบวมยังคือว่ายังสิล่มไปเฮือนกะ
เออ เออ
โอ้ย
แม่นๆๆโอ้เป็นฮอดทักไผผู้แขนนั่นก็ได้
ตกมันบ่
<laughs> บ่เป็น
อ๋องามๆเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
บ่เป็นแล้วเฮ็ดไป
นี่
เป็นเลยล่ะจ้าเฮาทักบ่เป็นเฮา
นี่ เออ เออ
ทักบ่ได้ เฒ่าซื่อ
ถือว่า
เท่าทับบ่เป็น
คันว่าอยู่นำวัดนี่มันว่าทักแล้วล่ะบูชาคนละ สี่ห้าพัน ได้เฉยได้ <laughs> เว้ยประโยชน์เห็นเขาทักอยู่ได้นะ
ได้เฉยแล้ว
พี่น้องเอ้ยเพิ่น
หากยังอันเฮ็ดบ่เป็นนั่นเขาเฮ็ดคือขี้เข็บมัน
เออลาย
ยังยังบ่ได้เฮียนตัวน่ะยังบ่ได้เฮียนทักลองเบิ่ง เขาเฮ็ดมันเป็นคือขี้เข็บ จักเอาผายจักเข็ดสามเข็ด
จัก
มาสิตัดให้นี่
ไปไปหาแถวตันไป
ชนมันอะไร
ตัดเงินมันออก
มาเบิ่งลูกค้านี่
มาตัดมันก็เงื้อๆข้าวยาวขึ้นหนึ่งอยู่เลย
สิตัดแขนเบิ่ง เอ้า
ลูกเพิ่นก็ลูกชายเดียวผู้พี่น้องเอ้ย
อืมนี่จับงอใช่เพิ่นแท้
เด็ดชมงอเสร็จ
ลูกชายเดียว
แม่ละหาบกอยบ่ได้หาบช่าง หาบกอยไปหาบฉันหนักแท้
เออ
แม่นบ่ฮะ
ที่สิกอยแท้เบิ่งนี่
โก้ย
กอยได้เบิ่ง
ไผอ่ะ
ถ้าเป๊ะ
เอาโกย
พูน
คือเป็นหูหรอก
ได้เห็นเลยโอ้เห็ดเป็นเลยก็
แม่นบ่
แล้ว
ห้ามโกยเนี่ยโกยบ่ทันปัด
อืม
ว่าดิ
เอาเฮาว่าก้อยเฮาว่า
มาว่าไปทั้ง
ซื้อหนึ่งกินเนี้ยจ้ะ
เขาไม่ก้อย
เน้นเลยถามมึงเล่าเลยแหละสุบเชื่อกูนะ โกยโกยอยู่
หาบยังนะ
อ่ะเหียท้องยังเหนื่อยท้อง
เข้าบ่แล้วกอย ฮะ
ครับ
เออ
นึกว่ากอยที่เรากินนะนะ
ว่ากอยสิซื้อกินพุ่นว่ะจะปัด
เอาแล้ว
เข้าเรา
เงินชาวนั้นอยู่อยู่นี่เนาะสาวหยังเกาะน่ะ
โอ้สเต็ม
บ่ได้เฮ็ดกอยเรา
สาวเต็ม
แม่น เพิ่นมานอนเฮือนหลังนี้เด้เดี๋ยวนี้
เออเพิ่นมา
นี่กระปูนี่แรม
เพิ่นนอนเฮือนหลังนั้นเกรงใจเขาเพิ่นอ่ะ
เออแม่นแม่นแม่น
บ่ตก
มันถ่ายคลิปมันก็บ่อยากเข้าปานใดเนาะ
มาได้ตามนะพระตาม
แม่น
แม่นแหละเพิ่นว่าเฮานอนแบบนี้แหละเพิ่นนะ
เพิ่นนอนเฮือนหลังนั้นโลดเกรงใจแม่เกรงใจอันนั้นเด้เพิ่นว่า
แม่น เวลาเราไปถ่ายไปทางแล้วหมู่ยัน
แม่น
หมู่อิจฉาไปทางนี้นั่นนะ
โดย
มีผู้มาแบบช่วยเหลือสนับสนุน แม่นแล้วเอ็นดีนำลาวแล้ว
ตกแง่มาอีกแล้วคน
มานอนอันเป็นหมู่เขาว่าเชื่อเดียวเขาว่าเชื่อมื้อมื้อขึ้นรถแล้วนี่เพิ่นว่า
ขึ้นมาอ่ะ
อ๋อสิไปทำงาน
บ่เพิ่นขึ้นรถมาอยู่เฮือนเลยเด้บัดนี้เพิ่น
อ๋อเขาไปทำงานเขาจะมาอ่ะ
โอ
สิมาปัวอยู่ที่บ้าน
เขาสัตว์
้เฮือนอันหลังนี้บ่
อือ
แม่นเฮือนนั่นเพิ่นเอาลูกไปสวยๆนั่นแหละ
เออ โอ้ เฮือนหลังนี้เนาะ
เขาสัตว์ ขึ้นแล้วล่ะขึ้นเดือนล่ะ
พี่น้องก็ ขึ้นแล้วแล้วเนาะอันนี้เนาะ
ขางัวตัวหนึ่ง
ขึ้นแล้วแล้วว่ามาขึ้นอีกบัดนี้
อ๋อ เออ
ขึ้นได้แล้วมามันจะขึ้นอีกได้
อ้าวขึ้นมันก็ขึ้น
มาก็ขึ้นใหม่อีก
สองหวดขึ้นนะ เอาเอาอยู่
ขึ้นแบบใดเนาะ
อันนั้นกับแม่เนาะอันนั้นกับพ่อแม่อันนี้กับลูก
อ๋อลูก
เนื้อพ่อแม่ขึ้นให้ท่า
อ๋อ
เออหนึ่งกับเขามาเขา
ขึ้นเอานั่นแหละขึ้นขึ้นเอามือบัดนี้แหละที่มันมานอนแท้บัดนี้เนาะ
แม่นอันนี้ขึ้นแล้วก็มานอนแท้บัดนี้
ขึ้นมานอนอีกแล้วก็
เดี๋ยวนอน
ผูกแขน
ขึ้นอีก
ก็มานอน
แล้วบัด
บ้าน
มาขึ้นก็ขึ้นได้อยู่ปีนี้
แขนแล้วผูกแขนพระเขาแล้วบัดนี้
แต่มาตามธรรมเนียมมันนี่ขึ้นได้อยู่ปีนี้นะ
ถ้าง้ออีกไปจักแล้ว
แม่น
เออแต่ปีหน้านี่มันขึ้นบ่ได้เด้ปีหน้าเด้
พ่อแม่เขาไม่นั่นคือ
ขึ้นบ่ได้ปีหน้า
เออ
รถไทยก็ชื่อไว้แล้วบ่ได้วะ
ก็สิมาอยู่ก็มาอยู่แล้วแหละปีนี้
มาอยู่ปีนี้เพิ่นว่า
อืม
เพิ่นสิมาปัวอยู่ที่บ้านนี่แหละเพิ่นว่า
ชื่ออยู่กันแม่แล้วพวก
เออแม่นเลย
แต่เพิ่นเป็นช่างดอก
รถถกรถไทยได้บ่เลย
เออฝนตกใส่ก็ลายแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เป็นรอยเป็นแข้ง
เออ ลายมาแล้วฝนตกห่ำ
เออฝนตกเฮ้ย
เออ
ฝนตกน่ะว่าอยู่บ่ตกบ่
ฝนตกแง่ๆอยู่
อืม
แล้วบ่ว่าบ่ฝน
เอาละ
โอ้ฮอดมือมันแล้วเนาะอะไรเช้านี้นี่อยู่ไสอันนี้
มืด
สาวนี่แหละลูกผู้เฒ่าห้ามคงอันนี้
โอ
<laughs> อยู่ห้น้านี่
อยู่หน้าเนาะเขาก็บ่ไปสัมภาษณ์เพิ่น บ่ได้ถ่ายเพิ่น
โอ้ลูกสาวเรามีแต่ลูกสาวเด้
มีแต่ลูกสาวติ
แมน
เออ
ย่าไปเลยเอาคู่เพื่อนอ่า มันเน่าไปแล้ว
ผู้อยู่ไหน
ผู้เพื่อนไผ
เพื่อนอาเบิ้นนะ
เพื่อนอีวน
เออเออ
เพิ่นบอก
เออ ไปเอากับไปเอาเลย
มึงก็คือมาถือมาให้
มึงก็บ่ถือมาให้ย่านะ
เอาเพิ่นเพิ่นบอกให้อันบอก
เออ เออเพิ่นเป็นผู้สาวเพิ่นบ่อยากถือเพิ่นยันว่าเขาว่าเพิ่นเคี้ยวหมากเด้จ้ะ
อ่านได้ไหมของกูนะ
เออ อ่ะพบพ้อกันใหม่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะฝนตกแล้วนี่เออ
แม่มันตก แย่ๆอยู่คนกัน
เออสิได้ตัดเฮ็ดสองเทื่อเอาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ซื้อตาหึงว่ามันก็เน่าแล้วพูด